สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราพามาเจอกับเก้าอี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเก้าอี้สุดพิเศษเลยนะครับของ ERGOtrend นะครับผมเราไปดูกันว่าเก้าอี้ตัวนี้หน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็ชื่อเสียงเรียงนามมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับพี่บอมวันนี้มีเก้าอี้ตัวพิเศษตัวหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
มานำเสนอซึ่งก็คือรุ่น
HESSE ครับเป็นเก้าอี้สุขภาพที่ต้องบอกเลยว่าหาใครเหมือนไม่ได้ครับเพราะรุ่นนี้เขามีจุดเด่นหลายจุดมากอันดับแรกนะครับถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ลองเก้าอี้รุ่นนี้นะครับผมจะปรับให้ละเอียดเลยรุ่นนี้นะครับสามารถปรับความสูงต่ำของเก้าอี้ได้นะครับเพียงแค่นี่เลยครับง่ายๆจะอยู่ฝั่งขวามือนี่คือก้านปรับของเขาถ้าเราดึงแบบนี้เก้าอี้ก็จะเลื่อนลง
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เก้าอี้สูงขึ้นเราก็แค่ดึงแล้วก็ ลุกขึ้นไปด้วยแบบนี้แล้วก้านตรงนี้นะครับอันเดิมเนี่ยนะครับก็เป็นตัวล็อกการเอนได้ด้วยนะครับล็อกในตัวถ้าเกิดว่าต้องการให้เก้าอี้ล็อกไม่เอนนั่นเองนะครับเรากดเข้าไปเก้าอี้ก็จะถูกล็อกตำแหน่งเอาไว้แบบนี้หรือต้องการเอนแล้วก็แค่ดึงอันเดิมออกไป เก้าอี้ก็จะสามารถเอนได้แบบนี้และยังเอนแล้วก็ล็อกอีกเหมือนเดิม
อ๋อ
เห็นไหมครับให้มันค้างอยู่แบบนี้ที่จริงแล้วก็สามารถล็อกได้หลายตำแหน่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ตำแหน่งให้ดูว่าเก้าอี้จะล็อกได้กี่ตำแหน่งแล้วกันเนาะตำแหน่งที่หนึ่งครับก็คือท่าที่ไม่เอนเลยก็คือล็อก step แรก เอนไปนิดนึงครับ step ที่สอง step ที่สาม แล้วก็สุดท้ายครับ step ที่สี่ล็อกนอนได้เลยนะ แล้วก็ถ้าสำหรับใครนะครับที่มีช่วงขายาวหน่อยว่าต้องการอยากจะให้เก้าอี้นั่งแล้วก็แบบเวลาเอนเยอะๆนะครับจะได้นั่งสบายหน่อย HESSE ก็สามารถปรับเบาะนั่งออกมาได้อีกด้วยนะครับตัวที่ปรับอยู่ตรงนี้ครับ เพียงแค่กดตรงนี้ขึ้นแล้วก็ปกติเวลาเรานั่งเราก็คือใช้ก้นเลื่อนออกมาอ่าวิธีการปรับแบบนั่งนะครับแบบนี้ปึ๊บดึงขึ้นแล้วก็เอาก้นสไลด์ออกมานิดนึงแบบนี้ครับง่ายมากเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเพิ่มช่วงความยาวให้รับบริเวณต้นขาแล้วนั่งได้เต็มๆตัว HESSE ครับสามารถปรับที่พักแขนได้หลายมิติมากๆนะครับอันที่หนึ่งเลยสามารถปรับตรงความสูงต่ำตรงนี้ขึ้นลง ปรับซ้ายปรับ ปรับซ้ายปรับขวาได้ก็สไลด์หน้าหลัง ตรงนี้ได้อีก นอกจากนั้นครับ HESSE ก็ยังออกแบบที่พักคอมาให้รองรับบริเวณต้นคอของเราไม่ว่าจะคนสูงแค่ไหนก็สามารถปรับให้ไปตามความสูงของเราได้โดยการดึงขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ดึงขึ้นสูงแล้วก็กดลงและยังสามารถปรับองศาในการรองรับได้อีก อ่า สามารถปรับตัวพนักพิงหลังให้เลื่อนสูงต่ำได้ถึงสี่ตำแหน่งจับแถวๆนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรานั่งเนี่ยเราจับแถวๆนี้ก็ได้ใช้มือเกี่ยวขึ้นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เห็นไหมครับตัวนี้เขาจะเลื่อนขึ้นมาหาตำแหน่งที่เราต้องการให้ดันหลังแล้วก็เอาขึ้นอีกทีนึงครับจะเป็นการลง และอันสุดท้ายครับที่เป็นตัวเด็ดเลยนะครับนั่นก็คือการปรับตัวพนักพิงหรือว่าช่วง lumbar support เนี่ยให้เลื่อนเข้าออกได้ซึ่งไม่มีเก้าอี้ตัวไหนมีเลยครับผมตัวนี้แหละคือตัวที่จุดเด่นของเขาเลยมาดูพร้อมๆกันครับตัว HESSE นะครับสามารถ ปรับตัวดันหลังตรงนี้นะครับให้ดันเข้าไปข้างหน้าได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการดันเยอะๆแล้วก็ยังล็อกตำแหน่งได้ว่าจะให้ดันมากหรือดันน้อยสมมติว่าไม่ต้องการดันเยอะก็กดเข้ามาแล้วก็ล็อกเอาไว้หรือจะปล่อยไปสักนิดนึง นี่ฮะปล่อยอีกสักหน่อยนึง หรือจะปล่อยไปสุดเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับเราก็อาจจะไม่ได้นั่งชิดตลอดเวลาเพราะบางคนอาจจะมีช่วงหลังที่แอนเยอะกว่าก็อาจจะต้องการให้ตัวนี้ดันเยอะๆแต่จำเป็นไหมที่จะต้องล็อกไว้ตลอดเวลาไม่จำเป็นครับเพราะ HESSE สามารถปล่อยตรงนี้ให้สามารถอยู่ในระดับ ที่เข้าออกเข้าออกได้เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบการล็อกตัวนี้นะครับก็สามารถปรับความหนืดหรือว่าความนิ่มของการดันตรงนี้ได้อีกด้วยโดยการหมุนตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าต้องการให้ตัวนี้ดันนิ่มๆก็ปรับมาด้านนี้นะครับตัวแรงต้านตรงนี้มันจะเบาลงเห็นไหมครับ นิ่มเลยทีนี้หรือว่าหมุนกลับไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้ ก็จะมีแรงต้านมากขึ้นเห็นไหมครับมันจะเริ่มฝืดมากขึ้นอยากให้ลองนั่งให้ดูไหมครับว่าเวลาปล่อยแล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้คือจะปรับแบบนิ่มสุดเลย จะไม่ค่อยมีแรงพิงเท่าไหร่นะครับจะสามารถขยับได้ง่ายๆเลยก็สำหรับคนน้ำหนักเบาก็ตั้งให้มันนิ่มๆไปเลยนะครับแต่ถ้าใครต้องการแบบว่าให้ฝืดๆขึ้นเราก็สามารถปรับให้ฝืดขึ้นได้นะครับ ก็จะเพิ่มแรงต้านมากขึ้นแบบนี้ผมกำลังชอบเลยถ้าเกิดจะทำงานแล้วก็อยากจะให้อยู่ตำแหน่งไหนก็ล็อกเอาไว้เลยก็ได้นะครับผม อ่านี่ฮะล็อกตำแหน่งไปเลยเวลาเราอาจจะมีการก้มนิดนึงหรือหลังอาจจะแอนเยอะกว่าคนอื่นไปหน่อยนึงก็ดันได้ และรุ่นนี้ก็ยังสามารถตั้งความหนืดของสปริงเวลาเอนได้อีกด้วยนะครับอยู่ข้างล่างนี้เลยครับตัวปรับ กลมๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราหมุนแบบนี้ไปตามเข็มนาฬิกาเนี่ยนะครับ จะทำให้เอนได้ง่ายมากขึ้นสำหรับคนที่ชอบเอนนิ่มๆคือมันจะไปง่ายหน่อยนะครับถ้าน้ำหนักตัวเยอะก็ตามครับก็สามารถปรับมาด้านนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับก็จะทำให้การเอนหลังเนี่ยฝืดขึ้น ถ้าน้ำหนักน้อยก็หมุนนิ่มถ้าน้ำหนักเยอะหน่อยก็ปรับให้ฝืดๆไปเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่ไม่รู้ว่าตั้งไว้นิ่มเกินไปพอเรามาทิ้งตัวปุ๊บมันจะตกใจดังนั้นเนี่ยนะครับควรจะปรับตรงนี้ให้ได้แต่ถ้าป้องกันตรงนั้นนะครับก็สามารถที่จะล็อกตรงนี้เอาไว้ได้ ก็จะไม่ตกใจเพราะว่ามันจะเอนไม่ไป
และนี่นะครับก็เป็นเก้าอี้นะครับสุดพิเศษตัวหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าหาที่ไหนไม่ได้นะครับต้องหาที่ ergotrend ที่นี่ที่เดียวนะครับสนนราคาก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็หาดูได้นะครับที่ ergotrend ทุกสาขานะครับมีอยู่ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ dealer ต่างจังหวัดหน้าเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ก็ดูได้ที่NocNoc Lazada Shopee อะไรต่างๆนะครับลอง search ดูเลย ergotrend แนะนำเลยนะครับ HESSE ตัวนี้พิเศษจริงๆครับอืม เนี่ย ชอบมากเลยตรงเนี้ย เขาบอกว่ามันไม่มีเก้าอี้ตัวไหนมีเลยนะไว้ทุกคนตรงเนี้ยไม่มีเลยมีแต่ lumbar lumbar ก็คืออย่างนี้ support หลัง นี่แต่มันดันไม่ได้ไงสำหรับคนตัวใหญ่น้ำหนักเยอะมีออกข้างมีพุงมีอะไรนิดนึงอ่ะซึ่งตัวใหญ่อ่ะเขาจะชอบนะครับนั่งพิงไปทำงานไปเนี่ยเหมือนมีคนมาแบบคอยดันหลังที่ดัดหลังอ่ะเวลาปวดหลังอ่ะคุณนึกออกไหมเราจะชอบแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบชอบบิดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไอ้เนี่ยมันเข้ากับเราได้จริงๆเว้ยทุกคนนี่ เราสามารถปรับเองได้นะจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ต้องให้คนมาปรับข้างหลังเหมือนเมื่อกี้นะเราเนี่ยเอื้อมมือไปถึงปลดล็อกเนี่ยเราพิงได้ อืมอืมเราพิงได้มันก็จะยุบไปตามแรงหนืดนะครับทุกคนแล้วเราก็พิงไปจนกว่าเราจะพอดีอะเราพอดีเรากดล็อก กึ๊ก เนี่ย อ่าถ้าใครดูแล้วนะครับอยากจะตามหาก็ติดต่อนะครับ ergotrend นะครับหรือ add ไลน์ก็ได้ไลน์ add หรือจะเข้าไปติดต่อหน้า shop บอกขอพบพี่บอมหน่อยอย่างเงี้ยพี่บอมเขาก็จะรีบมานะครับไม่ใช่ เดี๋ยวเจอน้องๆที่สาขาพี่บอมเขาคุมงานเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนสาขาไหนนะครับไปดูสินค้าตัวอะไรแล้วติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายลาก่อน